โอ้ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนคลัตช์ครับผม ได้ข่าวว่าลูกน้องอ่ะขับขับจนคลัตช์แตกอ่ะโอ้โห ไงเหยียบกระชากเหยียบกระชากแตกหมดเลยเนาะ ไม้เอาก่อนไหมหินเอาก่อนช่างช่างเอ็น อ่ะเดี๋ยวเสียแสบจะทดสอบเองเลยคันนี้ โอ้ถอดกระจกถอดกระจกแต่งเก็บไว้หมดเลย เปลี่ยนแล้วก็เราก็ต้องทดสอบดูครับ เอ๊ะคันนี้อยู่ไหนนะ เออ จะเก็บหรือจะทดสอบเนี่ย ปล่อยไปเก็บมั้ง ครับ
ไปลองไหมอ่ะ
ลอง
ไปไปไป ขับเองดิ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะขับเอง อ่ะเดี๋ยวช่างต้นขับลองเอง
แต่เพิ่งเปลี่ยนไอ้นี่มา
เปลี่ยนคลัตช์
เปลี่ยนคาร์ดกับพุเล่
เออ
ตัวล่าง
เปลี่ยนให้มันใหญ่เหรอ
ใช่ เกียร์สี่เกียร์ห้ามันหายไง
เหรอ
ลองหน่อย
เอาเดี๋ยวช่างต้นลองหน่อย บอกว่าเกียร์สี่เกียร์ห้าหายเนาะก็เอามาเช็คแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบครับ เกียร์สามเนี่ย อ่าเกียร์สี่ครับ อันนี้ใช้เกียร์ high ครับเกียร์กระต่าย โอ้พุ่งเลยพุ่งเลย อ่าเกียร์ห้าครับ เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้วิ่งดีครับวิ่งดี เปลี่ยนวินล่างครับ อ่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว โอ้วิ่งดี แจ๋วแจ๋ววิ่งดีจนโอ้ย
ฮะ
เปลี่ยนใส่วินอะไรวินล่างอ่ะ
แปดนิ้ว
โอ้ยฉลุยเลย อ่ะนี่ครับเรียบร้อย โอ้วิ่งดีวิ่งดีเพราะว่าวินล่างเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วครับ จะล้างหรือจะทำอะไร อ๋อจะลากครับ ก็เดี๋ยวจะลากไปส่งลูกค้าครับ ก็เรียบร้อยครับ แหม อะไร
ก็ตินก็ทำไมบ้างเลย
โอเคครับ ก็ เดี๋ยวจะเกาะคอลากกันนี่ ก็ ประมาณนี้ครับฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ